ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะไปคลินิกกำลังจะพาคุณซอมบี้ไป ตัดไหม ดูซอมบี้วันนี้ซอมบี้แต่งตัวยังไงนะซอมบี้ นี
ใส่เสื้อ่สีน้ำตาล
วันนี้เขาเป็นคุณหนู เนี่ยซอมบี้โอ้โหเธอสนุกมากเลยไปเอาสายลากจูงอะ สายลากจูงอ๋อสวัสดีค่ะโอ้จ้ะ ป้าสายลากจูงอะ เอาสายลากจูงมาด้วย ป้ามารอป้ากาแฟมารอไป โอเคซอมบี้เธอ โอเค
นะ
โอเค ไปเตรียม ทุกคน ตอนนี้คุณนายขึ้นไปรอที่รถละ ไปดูคุณนายดิ คุณนายโอเคยัง
โอเค สั่นยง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 เลยนี่
อ๋อ ทุกคน
มาเอาลูกมาเอามาเอามาเอา
วันนี้ ดูดิ เหมือนเดิมทุกคน ก็วันนี้ก็จะมีผ้าไปด้วยเผื่อจะปิดหน้าเขาได้
มาเอามาเอาลูกมาเอามาเอา ต่อไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวถอยรถออกก่อน
ต่อไปแล้ว
ทุกคน หูซอมบี้ นางก็เหมือนเดิมทุกคน นางก็กลัว
กลัว
โอ้โห ดูดินางเมื่อไหร่นางจะชินนะ ซอมบี้ เธอ โอ้โหมานี่มานี่โอ้นี่นี่นี่ เธอเนี่ยโอ้โหกลัวอะไรทั้งหนาเนี่ยรถ ฮะเสียชื่อคุณนายหมดเลย เสียชื่อคุณนายหมดเลย โอ้สงสารซอมบี้นะทุกคนดูมันกลัวดิโอเคผมจะได้รีบไปนะโอเคโอเค
เดี๋ยวรอบนี้กับสุดท้ายละ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ไปอีกแม่ลูก
โอเคผมจะรีบไปละโอเคขับรถแล้วทุกคน
อยู่บ้านละ
ทุกคน ดูซอมบี้ดิ ซอมบี้
นางกลัวอย่างเก่าอ่ะ ไอ้นางกลัวอย่างเก่านะ
นางกลัวเหมือนเดิมนั่นนี่
อย่างเดิมนะ
โอเค
นิสัยไม่เปลี่ยนนะ
ไปเดี๋ยวพ่อจะรีบขับนะซอมบี้นะ ผมก็จะรีบขับแล้ว
ไอ้เนอะ
ทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วมาถึงคลินิกแล้วซอมบี้เธอเป็นไงบ้างชิลไหม
อิด
ชิลไหมสบายไหม เป็นไง
อิด
ทุกคน ดูถึงแล้วนะ
ถึงแล้วลงถึงแล้วบ๊ายบายละ
เดี๋ยวพ่อไปเปิดประตูให้
ไม่ต้องเลยเธอไม่ต้องเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค เดี๋ยวเปิดประตูให้ เอาเชิญจ้ะ
ก็ เดี๋ยวก่อน
เอาไม่ใส่หลักจุงป่ะ
ก็ใจนะ
ต้องใส่ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคทำพี่
ไอ้อย่างตก
เอามันยิงอย่างนั้น
ไอ้อย่างมาตก
อ่ะ โอเคเข้าไปก่อนเดี๋ยวพ่อไปเอากระเป๋า อ๋อทุกคน
เออนึกกำก่อน
อ่ะโอเคเข้าไปก่อนเดี๋ยวพ่อตามไป
ไปเลย
ทุกคนผมเข้ามาเอากระเป๋ากัน ตอนนี้ผมเอา กระเป๋าเสร็จแล้ว เข้าไปหา
ไปไหน
เอาไปหาเจ้าของจ้า
ยังไง
เรือขาสั้นครับครับ
ยังไงลูก
หัวน่ะกะ
ยังไงลูกโอ้ยังไงยัง โอ้ยังไง
อาจารย์รับ
ยังไงฮะ ยังไงยังไง
ลดน้ำหนักลด
ฮะยังไง
อาจารย์
อุ้มมารอบนี้เบา
ฮะยังไง
กินข้าวตลอดไป
เดี๋ยวก่อน
เอาหนูไปชั่งก่อนชั่งน้ำหนักก่อนชั่งน้ำหนักเบาๆไปชั่งน้ำหนักก่อน
น้องมาวิ่งก่อน ไป
ไปไปไป
มาขึ้นช่างเร็ว
เอาสบีขึ้นมาชั่งน้ำหนัก
นะขึ้นไป
ขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาชั่งน้ำหนักเดี๋ยวชั่งน้ำหนักโอเค
ขึ้นมา เอาขามา
โอเคเท่าไหร่ ทุกคน
15.0อย่างเก่านะ เท่าเดิม
นี่บอก
15กิโล15กิโล
มา
กลับมาเลยสักที มาไหนเลย
15กิโลนี่ปกติทุกคน ทุกคน
เดี๋ยวเอาเชือกออกก่อน
โอเค อ่ะ เอาคุณนายคุณนาย
คุณนายเจิญขึ้นเขียงลูก
อ๋อคุณนายค่อยๆเบาๆจริงๆผมไม่กล้าถ่ายนะผมขอถ่ายที่คุณนายเขา
อ่ะคุณนาย ใจคิดหมองาม
ทุกคนตอนนี้ผมปิดหน้าอยู่นะเพราะว่าผมไม่กล้าดูทุกคนผมเป็นคนที่กลัวแผล
หัวอย่างเป็นเรือ
ก็วันนี้
แผลแห้งเลยค่ะ
คุณหมออนุญาตให้ถ่ายปกติเขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่าย ทุกคน ปกตินางไม่ได้ปกติ ซอมบี้
ให้แม่หมอตัด
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ตอนนี้ผมก็
กูบอกพามาเห็นหมอ เดี๋ยวรอลูกมึง
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ดีแล้วดีแล้ว
ทุกคน
ตัดไหมแล้วเนี่ย
ตัดไหมแล้ว
แล้ว
ก็ตอนนี้เป็นวิธีตัดไหมเนาะเพราะผมก็ ไม่กล้ามองก็ คุณหมอท่านอนุญาตให้ถ่ายได้ปกติเขาไม่ให้ถ่ายนะทุกคน ก็ซอมบี้เขา เป็นคุณหญิงไง เป็นกรณีพิเศษคุณหญิงซอมบี้เขาตอนนี้กำลังมาเสริมสวยอยู่ เขา ศัลยกรรม ต่อไปเขาก็จะ ไปวิ่งข้างนอกเล่นได้สบาย
ไอ้ละคน
โอ้ทุกคน
แห้งดีแห้งดี ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ไหนเป็นไง
อ้าวนี่
เอาเรียบร้อยแล้วครับ
สบายแล้วก็นี่ก็อาบน้ำแต่ว่าอาบน้ำเดี๋ยวสัก3
อ๋อ
วันก็อาบก็ได้แล้วตรงนี้มันไม่เปียกไอตัวข้างในหรือปกติก็อาบ
ครับผม
เรียบร้อยแล้ว
อาบเขาก็
อีโป้มันติดอะ
เดี๋ยวที
อาบอยู่อาบอยู่ครับ
อาบอยู่หน่อยโอเค
แต่ลูกมันผมยังไม่ได้อาบเลยเพราะว่า
อ่านะ โอเค
เรียบร้อย
เอาลงข้างล่างได้
อุ้ย
เอาลงข้างล่างป้าลงล่างทำพี่เธอดิดูดิ
เออ
ทำพี่ดินี่มาดูดิ
มาหาพ่อเธอก่อนไปเลย
พ่อดูดิ พ่อดูดิมานี่มานี่พ่อดูดิ
เหงื่อแตกอะ
มานี่มานี่พ่อดูดิ ยังไงเอาโทษค่ะ
โอ้ยนะ
ยังไง
อ๋อคุณลุงมาเหมือนกัน
ยังไง อ๋อยังไงอะ
เนี่ย
ลูกเป็นไง
น้ำเบียร์
ตอนนี้เอาออกได้ไหมสบายไหม
น้อย
สบายท้องไหม สบายท้องไหม
เออสบายแล้วแหละ
สบายท้องไหม เอาเธอไม่ขอบคุณคุณหมอเลยเหรอขอบคุณคุณหมอไหม
กลัวเลยกลัวเลยหนีเลย
ขอบคุณหมออันนี้คือคุณหมอครับคือคุณหมอที่ ดูแลซอมบี้อยู่ครับก็
เออ เดี๋ยวก็อันนี้แหละมันเอ๊ะทำวัคซีนก่อนนะปกติ
ที่ ยังไงครับ
ทำวัคซีนเขาอ่ะเป็นวัคซีนประจำปี
เอาซิดล้วงมา ซิด
ซีโน
ง่าย
ระบาด
แวค
ให้ผมแต่ผมกับหูต้องใหญ่เลย
อ๋อก็เป็นอย่างเดียวกับถ้าลูกถึงคิวลูกเขาแล้วหมอก็จะทำพร้อมกันไปกัน
อ๋อ
เอ้ยจะไปตีเก่ากะ ไปเตอเด้อเข้าข้อกันเด้อ
อ๋อหมายความว่าตอนฉีดลูกเขาเป็นก็แล้วเขาก็ฉีด
ใช่ใช่หมอก็จะ
อ๋อได้
ฉีดเขาเลยแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างไรตอนนี้ก็คือ
ตอนเขาฉีดตอนนี้ได้เลยก็เพราะว่ามันขึ้นรถยากอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ก็คือหมอจะไปฉีดที่บ้านพร้อมกับลูกไง
อ๋อได้ขอบคุณครับ
อ่า อ่า
อ๋อคุณหมอเขาจะไปฉีดที่บ้านเพราะว่ามัน
รวมทีเดียวเลย <laughs> มันหลายตัวเนาะใช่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 
เด็กเด็กมันโตแล้วมันมายากไงทุกคนก็เหมือนที่ผมบอกอะ
เจ็ดตัวน่ะ
โอเค
อ่าคุณป้ามีแฮงอุ้มเหมือนกันเนี่ย
เอา เอาแล้วซอมบี้
เอา อิดกับมันแน่
ออกมายังไงเธอนี่บ้านเราเหรอ
มีแรงอุ้มนะ
แหม
สำรวจ
หูจักไปหมด
ซอมบี้
สำรวจหมดอ่ะ
ยังไง ยังไง <laughs> ยังไงยังไงของเธอ
พอแล้ว
ฮะยังไงเธอ
เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยอยู่กับพ่อเปิ้นนะ
ฮะ ยังไงเธอฮะ
อันนี้คือคุณป้าดูแลมาทั้งอาทิตย์เลย
ฮะ ฮะ
ตั้งอาทิตย์เลยไปนอนด้วยกันนะ
แหม
อ่า โห
ยังไง
เพราะว่
เนี่ยจะไปยกโค้งกับเขาล่ะ
ยังไง
าแกก็บ่มีเวลาพักผ่อน
ยังไงซอมบี้เธอหาอะไร หาไอ้วันนั้นเหรอที่ตัวที่ร้องร้องเหรอไม่อยู่แล้ว คือเขาวันนั้นเขาได้ยินเสียงหมาร้องไงทุกคนที่ว่าหมาเขามาผ่าตัดอะ
เพื่อนวันนี้ไอ้คุณลุงเลยร้องแต่คุณลุง
นางก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหมาตัวนั้นอยู่ไหนเห็นไหม นั่นนาง
หมอไปเข้าดาวไหนนี่
ยังไง
บ้านติดแล้ว
ยังไง อ๋อเธอมานั่งนอนตรงนี้เลยเหรอคืออะไรความหมายคืออะไร ความหมายคืออะไร
ครอบครัว
อ๋อ หรือจะอยู่ที่นี่ หรือจะอยู่ที่นี่ ทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่คุณซอมบี้เขามาตัดไหมใช่ไหม
ดีเพราะว่ามันทำมันอย่างเดียวก็ได้ทำแผลกับกาแฟ
และเป็นวันที่ผมก็ดีใจที่สุดเลยเพราะว่า
ต้องเลยไป เลยมาเลยอย่างมือน่ะเลยมาเลยก้น
เขาได้ทำหมันแบบสมบูรณ์แบบแล้วทุกคนก็อาจจะใส่เสื้ออีกสักวันสองวันอยู่ที่บ้านเนาะหลังจากนั้นผมก็จะถอดเสื้อให้เขา
เล่มาเลย อืม
เขาจะได้แบบสบายตัวทุกคนเพราะว่า เขาน่าจะอึดอัดไหมใส่เสื้อเสื้อมันหลวม
มาแล้วนี่
นะทุกคน
ตา มาเจ้าป้าเอาข้าวมากินนะซื้อกับมากินแล้วก็
คือวันนี้คือ ตัดไหมเร็วมากเลยทุกคน
มากินยาบำรุงเลือด
ยังไง
มันกินจนหมดนะ แล้วก็ยาไอ้เหลืองนั่นยาแก้อักเสบนั่น
ดีไหม ยังไง ก็ทุกคนก็เดี๋ยวตอนที่มาฉีดวัคซีน
จะลองกินได้นะ
คือคุณหมอข้างหน้าเนี่ยคือคุณหมอเขาจะไปฉีดวัคซีนที่บ้านเพราะว่า
นี่ข้ามหัวนะ
หมามันเยอะหมอเห็นใจไงแล้วตัวโตแล้วผมเอามายากด้วยทุกคนมันไม่ไหว
ขนาดสูง 2เมตรนะ
เขาจะฉีดทีเดียวแล้วก็จะไปฉีดซอมบี้ด้วยก็เดี๋ยวไปฉีดที่บ้านก็ เดี๋ยวหมอนัดอีกทีว่าวันไหนเนาะว่าจะต้องฉีดวัคซีน
นี่แต่เก่านะ น้องปล่อยก็นี่สูง2 เมตร3 เมตรแต่เก่ามันจะ
ก็ได้ความเมตตาเนาะที่
มันแข็งแรงมันออกกำลังกายนะ
หมอเขาจะไปฉีดที่บ้านเนาะ ก็เขาจะหาคิว นะ
สบายละ
ซอมบี้เธอก็มีบุญแล้วนะหมอไปฉีดที่บ้านให้นะ
กาแฟกับก้นบะก้นเผือนะ
หนูจะได้อยู่กับตานานๆอยู่กับ FC นานๆนะ
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะหัวเราะเยอะก้นบะบะนะ
ทุกคนเสียงไม่รู้ได้ยินไหมเพราะว่าผมไม่ได้เอาไมค์มาทุกคนเหมือนที่ผมบอกอะ
กินก็อยู่ไหนกับ
เวลาผมมาข้างนอกนี้มันจะไม่ค่อยสะดวกเวลาติดอะไรเงี้ยทุกคน
มัน
ก็เดี๋ยวไว้ผมตอนเวลาผมอยู่ในบ้านหรือผมต้อง
วิ่งเล่นกับลูกมันไอ้ที่ซื้อกับที่บ้าน
ตั้งกล้องถ่ายเลยผมค่อยใช้ไมค์ที่
เล่นกับไปเล่นกับมาลมลงกับแจ๊ก
FC ส่งมาเนาะ โอเค ยังไงอะ
จัก มันเป็นลมจักเหมือนกัน
หนูยังไง
มันเป็นลมจักแต่น้อยนะ
เจ้า
ยังไงตอนนี้คือป้ากำลังคุยเรื่อง
เป็นมาแต่เกิดเลยนะตัวนี้นะ
อะไร
พัดขน
ของกาแฟทางเขาลูกนี่นะออกเป็นพืชเลยอ่ะ
คือ พอดีผมถามหมอว่าเรื่องขนเนี่ยมันทำไมมันร่วงเยอะ
ถ้ามัน ร่วงในเป็น
เขาบอกอาจจะเป็นช่วงผลัดขน
เลยหน้าหนาวเลยอย่างเงี้ยไปมันต้องร่วงเยอะอาจจะเป็นปัญหาอื่นๆเนี่ย
ผิวหนัง
อืม
หรือว่าเซลล์ผิวหนังมันนะ
มันก็มีบำรุงขนอยู่ตัวบำรุงขนเพราะก่อนหมอเคยให้ตัวน้อยกันนะตัวตีขนร่วงที่หน้า โอเคขึ้นก็ตัวซอมบี้
อ๋อน่าโอเคขึ้นเลยครับ
โอเคเนาะ
นั่นดี
เออ
ผม <laughs> ทายาไปหลอดเดียวอะ
ตุ้ยมาตุ้ยคืนหันค่ะ
มันดีขึ้นแหละดีขึ้นดีขึ้นจัดนักเลยครับผมนะ
ดีแล้วเนาะ
ผลขึ้นเลย
ให้ไปกินก็ได้นะถ้าอยากให้บำรุงแห้งก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวเจลก็ได้
อ๋อ อ๋อเจียวมันได้เหมือนกันครับตัวใหญ่ก็ได้
ได้ได้ได้ยังมีอยู่จ้ะของลูก
เจียว
ว่า
รู้สึกว่าหมดแล้วครับ
หมดแต่เดี๋ยวบอกให้ของอันนี้เป็นของซอมบี้เลยเนาะ
ครับผม
ลงตัวไปเลย
คือเป็นเจลที่จะทำให้ขนแบบ
บำรุงขน
ไม่ร่วงบำรุงเขาครับผม
ลดการอักเสบของรูขุมขนอะไร
ยังไงเธอ เป็นไงนะรู้สึกไง นะ ไม่ได้
รู้สึกไม่ผ่อนคลายเลย
คือในที่สุดแล้วก็
สำเร็จ
สำเร็จแล้วในการทำหมันของคุณซอมบี้เพราะว่าเครียดมาสักระยะหนึ่งทุกคนเพราะว่าผมอยากให้เขาทำหมันไง
เป็นอาทิตย์ดับ
เพราะว่าเขาทำหมันแล้วเขาก็จะ
สบาย
สบายรู้สึกหลายๆอย่างว่า
วันนี้ปีแมว
เหมือนที่ผมบอกอะ
ปีนี่มาเหอะนี่
ทุกคนก็
พอคิวไปเอาย้ายยังมัน
จะมีรถมาเรื่อยๆก็ต
อันนี้ก่อน
รงข้างหน้าคลินิกนี่จะมีอาหารที่เขาขายผมว่าอร่อยนะเดี๋ยวผมจะแวะซื้อสักหน่อย
เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย เก่งจังเลยนี่ เก่งจังเลยนี่
อาหารอร่อยดี ก็
เอาถ่ายดิถ่ายตอนที่เขายืนน่ะ ตอนเขายืนสวยล่ะ
โอ้โหทุกคนดูซอมบี้ดิ
นางสาวไทยอ่ะ
ซอมบี้ตอนนี้นางรู้ <laughs>
อุ้ยน้ำเกิ้มไหล
นางรู้งานมากเลย ยังไงหนู ซอมบี้
จ้าคุณแม่มาได้
ซื้อยาอันแก้ไอหืออันมอกสีน่ะ
หมอกสี่เนาะ
เจ้า
ยังไง
คุณแม่บ้านเลขที่อะไรกัน
318
ยังไงลูก เธอเป็นไง
สี่
ด้วยครับ
เธอรู้สึกเป็นไงฮะ
ยังกลัวๆอยู่
ไอแลบลิ้นนี่คืออะไรความหมายคืออะไรแลบลิ้น
เจ้าโอ้มันไอขึ้นหุงเลยอะสงสัยอากาศมันเย็น
อี
ฮะ
หมูน้ำหมามันเข้าแล้วก็
ทุกคน
ที่ขี้มูก
ก็มันก็ยังตื่นเหมือนเดิมยังไงซอมบี้
มีเนาะ
ไปหาพ่อเถอะปะ
เอาดูท้องเธอเป็นไง
ก็เป็นเพราะว่าตัวนี้
ท้องเธอโอเคไหม
ลม
โอเคแล้วแห้งดีแล้ว
โอเคใช่ไหม
หลังจากมา16 ปีแล้วเนาะ
โอเคไหม
มีก็หัวใจ
อ๋อ
เจ้า
ทุกคน
แต่กลางคืนนี่มันไอขึ้นหุงได้มาแต่ว่า
ตัวกระเป๋าเก่าเลยก็
ยังไง
โอ้มันไปจะมันเป็นไงล่ะเขา
พ่อเป็นมันคันมัน
เจ้า
ป่ะ
พอดีผมจะเอาซอมบี้ไปด้วยไม่ได้ไงพอดีผมจะไปซื้อปั๊มน้ำแป๊บหนึ่งผมไปประมาณ5
ต้องเริ่มปากไปเที่ยวมาค่ะ
ทีเดี๋ยวผมกลับมาโอเคซอมบี้เธออยู่นี่เหรอ
มาลงมามาพี่มา
เดี๋ยวฉันไปซื้อปั๊มน้ำเดี๋ยวฉันมา
พ่อไปธุระก่อน พ่อไปธุระก่อน
โอเคเดี๋ยวมาเธออยู่นั่น
ซอมบี้
โอเค พอดีผมไม่อยากออกมาอีกรอบไงก็คือ จะไปซื้อปั๊มน้ำที่จะทำน้ำตกไงก็เลยให้คุณซอมบี้อยู่กับคุณหมอก่อนเนาะ โอเคผมจะไปซื้อปั๊มน้ำที่ตลาดแป๊บเดียว ผมมาถึงแล้ว เอาไงซอมบี้ อะไร
อันนี้เอาไปให้กาแฟหลอดเอาจ่ายตังค์ไปแล้ว
เดี๋ยว จ่ายตังค์เท่าไหร่
150อันนี้ก็150จ่ายตังค์ไปแล้วเรียบร้อยอ่ะ
โอเคโอเคเอาขึ้นไปเลย เดี๋ยวนะ อันนี้เรียบร้อยไหมครับผม
อันนี้เรียบร้อยแล้วก็
เรียบร้อย
อ๋อขอบคุณ
วัน
แล้ว
มากครับผมคุณหมอ
ทำวัคซีนพอดีช่วงนี้วัคซีนหมอขาดหมอก็เลยว่า
อืม
อาจจะเป็นวันที่8 มกรานะ
ตอนนี้
8 มกราอ๋อ
อ่า เดี๋ยวโทรหาได้หมอเลยว่าวัคซีน
ได้เดี๋ยวเคลียร์กันกำ
มาช้ากว่านั้นหรือว่ายังไงนะ
เหนื่อยจังเลย
พอดีมันขาด
อันนี้ของเบบีไหมครับผม
ของเบบีแล้วก็รวมซอมบี้ไปเลย
อ๋อได้เนาะว่าหรือจะไปฉีดที่บ้านหรือว่าจะได้เนาะ
แต่ถ้าบอกยางรักหนามันนอนมันดึงออก
ค่ะเพราะว่ามัน น่าจะ เดี๋ยวนะมัน3 เดือนแล้วเนาะ3 เดือนกว่าหมอจะได้ทำให้
ครับ
วันนี้ก่อน
ใหญ่ใหญ่แล้ว
นั่นเนาะ
มาไปแล้วนะ
ตอนเนี้ย ได้แล้วเดี๋ยวโทรให้ผมกำเนาะขอบคุณจันนาครับหมอครับโอเคครับ
อ่า
ขอบคุณคร
ไปแล้วขอบคุณครับ
ับ
ทุกคนก็ครับผม ทุกคนก็ ตอนนี้ก็ลาคุณหมอแล้วอ่ะ ยังไงเธอขึ้นไป มา เร็วๆ อ่ะ
ไปกลับสำนัก
เอาขึ้น
กลับบ้านนาน
อ่า
เรียบร้อย
อ่า
โอ้ตัวใหญ่ยันกับลูก
โอเคโอเคโอเคไม่กลัวนะซอมบี้นะ
ไม่กลัวน้องไม่กลัวแล้ว
โอเค ทุกคนก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านเพราะว่าตัด เห็นไหมคุณนาย
นางก็
คุณนายก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอะ
คุณนาย อันนี้คือความหมายว่าอะไรคุณนายตื่นเต้นเหรอ แต่การตื่นเต้นของคุณนายก็จะลดลงกว่าวันแรกนะวันแรกนี่โหย วันแรกนี่หายใจแรงกว่านี้อีก อันนี้คือยัง soft ๆใช่ป่ะซอมบี้นี่ soft ๆใช่ไหม soft ๆใช่ไหม ไปเลยนะ
เอาบดดิ้นลูกบดดิ้นบดดิ้นบดดิ้นป้ากำลังพากลับบ้าน เรียบร้อยแล้วโอ้ย
โอเคนะเราไปกันแล้วนะ
มาเอาลูกมาเอามายัน ยันย้ำหยังนะ ยันจับแขนเอาดินได้ดินไป
โอเค ยังไง ไปแล้วนะซอมบี้นะเดี๋ยวพ่อจะขับเร็ว
ห้ามยัน ยันกูได้เก็บในกับเล็บมือมึงนี่
ทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลัง จะกลับบ้านแล้วคุณซอมบี้บอกว่าพ่อกลับเร็วๆนะ <laughs> เฮ้ยหนูจะขี้แตกแล้วโอเคทุกคนผมก็จะพาซอมบี้ บึงกลับแล้วโอเคทุกคนงั้นก็ ไปเจอกันที่บ้านครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว อ่ะค่อยๆลงมา
เดี๋ยวก่อน
ลงมาพื้นเลยลงพื้นเลยโอเคโอเค
โอ้นั่นนั่น
มาโอเคโอเค อะไรอะไร อะไร
ไปไหน บอกไปอ่ะ
ทุกคนตอนนี้คุณนายถึงบ้านแล้ว อ่ะคุณนายขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านไปไปขึ้นบ้าน
มา มา
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านไป
ขึ้นไหม
ขึ้นบ้าน ไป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 ขึ้นบ้าน อ่ะขึ้นไปเลย อ๋อกุญแจทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างสัมภาษณ์ได้คุณนายเป็นไง ฮะเป็นไงบ้าง โอ้โหคุณนาย ตอนนี้คุณนายมาถึงบ้านแล้วครับทุกคนก็ เรียบร้อยดีอ่ะหนูเป็นไงบ้างน้องก็ใส่เสื้อก่อนนะรู้นะโอเคงั้นเธอก็นอนพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวเอาเสื้อออกเถอะ
โอเค นะ ใส่เสื้อตัวบ้างนะหรือมันต้องใส่
บ่ใส่อะตัดไหมเราบ่ใส่อะ
แล้วมันจะเลียก่อน
บ่เลีย มานี่ก่อน
โอเคอันนี้คือเอาเสื้อออกก่อนเพราะอากาศมันก็อ้าวแล้วทุกคน
มันห้อน
โอเค จะได้สุขสบายตัว ยังไงเลียไหมนะเลียน่ะ เป็นไรบอก
เอาก่อน
มันเลียแล้วเป็นไรไหม
แดงที่แผล
เราซื้อใส่เสื้อไปก่อนไหม ใส่เสื้อไว้สักพักก่อนดีกว่ามาแล้วสัก2 วันเดี๋ยวให้เขาถอดเอาเสื้อตัวนั้นใส่สบายสบายดิ ผมมัดสองจุ่ม ไหนขอดูดิดูแผลดิ อ๋อแผลแห้งอยู่
แห้งแล้วดีแล้วอ่ะ
แผลแห้งอยู่ทุกคนก็แต่ใส่เสื้อไว้กันเดิน
พอมันเอาขี้เหอะไหนมานี่
กัน นั่นแหละเอาหน้าบ้านนะ
เออแล้วมันปักตัวมันนะพอละ
โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วมาซอมบี้มาดิ <laughs> ผมใส่ให้เอง เห็นดูดิเสื้อทำไมเป็นไงคือใส่ก่อนอย่างน้อยคือตัดไหมออกแต่ก็ไม่อยากให้มันเลียไงทุกคนเดี๋ยวใส่สักวันสองวันก็ให้ถอดออกเนาะเสื้อนะโอเคเธอนอนพักผ่อนเดี๋ยวโอเคขอบคุณมากๆครับ FC ที่ ติดตามชมของชมคุณซอมบี้ไปตัดไหมนะซอมบี้บอกว่าขอบคุณมากนะซอมบี้ก็พยายามนะพยายามที่จะเก๊กเต็มที่แต่ก็สั่นอยู่ดี <laughs> สวัสดีครับ ทุกคน หลังจากไปตัดไหม ให้คุณซอมบี้มาใช่ป่ะแล้วคุณซอมบี้ก็นอนพักผ่อนอยู่ข้างใน ผมออกมาทดสอบน้ำตกคือยังไม่เสร็จนะทุกคนเพราะว่าผม ปูนยังไม่ค่อยแห้งดียังมีอะไรที่ต้องปรับอีกเยอะแต่ผมก็อยากทดสอบนะทุกคน เห็นไหม เห็นอย่างทุกคนน้ำยังไม่เต็มเลย เห็นไหม โอ้โหทุกคน เห็นไหมเห็นน้ำตกของดัง ทุกคน นี่คือน้ำตกของ พ่อซอมบี้ ในป่าอเมซอน ก็ เดี๋ยว กำลังถ่ายให้ชม ก็น้ำตกก็กำลังตกกัน นะ น้ำตกมีทั้งหมด2ชั้นครับทุกคน แต่ เห็นไหมก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ เราทำเองไงทุกคน ที่เหมือนผมบอกเราทำแบบ สไตล์ของเราแล้วก็แบบฟิลธรรมชาติ จริงๆต้องน้ำตรงนี้ให้เต็ม ให้ได้เยอะกว่านี้นะทุกคนมันจะไม่มีเสียงดัง เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเข้าไม่ทันแล้วก็น้ำมันก็รั่วด้านบนหน่อยหนึ่ง รั่วไปข้างหลังแต่เดี๋ยวผมค่อยแก้ไขทุกคนเรา คือเราทำเราต้องมีการแก้ไขไงเราต้องรู้ว่าน้ำมันรั่วไปตรงไหน คือน้ำมันรั่วออกจากข้างหลังหน่อยหนึ่ง ที่ผมมองนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยรู้ว่ามันรั่วตรงไหนเราค่อยมาปิด มาอุดรูอีกทีหนึ่ง ทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ น้ำตกอเมซอน ทุกคนคือการสร้างน้ำตกเองแล้วเรา ได้ชื่นชมแล้วมันมีความสุขนะทุกคนคือเหมือนเราทำเองอ่ะทุกคนดูดิ เห็นไหม ทำเองตอนนี้น้ำตกก็ขุ่นอยู่ทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะใสขึ้นเห็นไหม น้ำตก ผมต้องให้ดูฉากด้านบน นี่ ด้านบน ก็ไอ้นาโนมันได้ยินเสียงผมทุกคน เห็นไหม ก็ ทำให้ร่มรื่นเราไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนเราก็เที่ยวหน้าบ้านเราได้ทุกคน อันนี้ผมก็รอ น้ำมันยังไม่เต็ม เดี๋ยวผมไปดูว่าน้ำมันรั่วตรงไหนบ้าง อ๋อ ผมเห็นแล้วทุกคนว่าน้ำรั่วตรงไหนมั่ง ก็เดี๋ยวผมไล่ปะน้ำก่อนดีกว่า โอเคทุกคนก็เรารู้จุดบกพร่องแล้วว่าตรงไหนมั่ง แล้วเราก็ไปเคลียร์ ขุดปิดรูก่อน มันก็จะได้ไม่ มันจะได้แบบน้ำข้างล่างมันเต็มแล้วมันก็จะวนขึ้นใช่ไหมวนๆไปแต่ตอนนี้น้ำมันหลุดออกไปทางด้านหลังด้วยเลยใส่น้ำเลยไม่ค่อยเต็ม โอเคผมก็จะไปปิดปั๊มก่อน เห็นไหม ใส่ไหมทุกคน น้ำตกของพ่อซอมบี้